สวัสดีครับ สวนป่าดีไซน์ครับ นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในป่าของวัดป่าวิเวกแสงธรรมนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับ วัดป่าวิเวกแสงธรรมของหมู่บ้านนาแต้นะครับ บ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อู้นะครับเพิ่นดูแลได้ดีนะครับ พี่น้องครับเห็นไหมครับ พื้นข้างล่างสะอาดมากนะครับ นะครับเพราะต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้โตแล้วนะครับเนาะนี่นะครับ มันก็จะคุ้มหญ้าได้นะครับ อ่า พื้นล่างนะครับจะมีหญ้าไม่เยอะนะครับ อ่าเพิ่นก็มีการตัดหญ้าออกนำนะครับเนาะ สวยงามครับเป็นป่าปลูกนะครับ นะครับจัดช่องไฟได้สวยมาก ผมขอไปดูเลยครับ ระยะห่างนะครับเพิ่นปลูกที่ประมาณสามคูณสามครับพี่น้อง นะครับสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ พอดีพอดีนะครับ เป็นช่องไฟที่สวยงามพอดีนะครับ พี่น้องนะครับ ไม่ถี่ไม่ห่างเกินไปนะครับเนาะพอดีครับ นะครับมาพ้อต้นนี้คือกันครับอันนี้ต้นเป็นไม้ประดู่นะครับ ต้นไม้ประดู่ต้นนี้จะเป็นไม้ประดู่ที่เป็นประจำของพื้นที่นะครับ น่าจะเป็นไม้ที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับเนาะ เป็นไม้ประดู่นะครับ นะพี่น้องครับโอ้นะครับ นะ เพราะพื้นที่นี่พื้นพื้นที่เดิมแต่ก่อนนี่ก็เป็นเป็นที่ที่ไร่นะครับเนาะให้ของชาวบ้านนะครับ ที่นี่นะ ก็มีการ นะขายต่อนะครับ ให้กับทางวัดเนาะครับเนาะ นะศรัทธาญาติโยมเพิ่นนะ ร่วมปัจจัยกันครับซื้อนะถวายนะเป็น ที่สาธารณกุศลเนาะครับเนาะ เป็นที่ของส่วนรวมนะครับ บัดนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งนะครับอันนี้ต้น บ้านผมเอิ้นไปต้นสมเสียวนะครับเนาะนะครับ ต้นสมเสียวก็มีครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นป่ารวมๆนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นทั้งปลูกทั้งเป็น ไม้ เป็นไม้ประจำพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นเป็นไม้ปลูกผสมนะครับ ตรงนี้เพิ่นจะปลูกไว้ก่อนนะครับ พี่น้อง นะครับ ก็จะมีไม้พะยอมด้วยนะ มีไม้พะยอมอันนี้ต้นจะเป็นพะยอมนะครับ เป็นไม้พะยอม ก็จะมีไม้พะยอมไม้แดงนะครับ มีไม้ประดู่มีไม้พะยูงครับ เป็นป่าผสมครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นผสมนะครับ คิดว่าบริเวณตรงนี้เพิ่นเพิ่นน่าจะได้มาก่อนนะครับ ที่นี่ นะก็มีการบริเวณตรงนั้นก็จะเป็นซื้อเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเพิ่นปลูกตรงนี้ก่อนนะฮะ เป็นไม้ขะย่อมนะครับ นี่ครับ ช่องไฟสวยนะครับ ก็แนวคิดของพระอาจารย์แล้วก็แนวคิดของชาวบ้านนะครับ ตรงกันนะครับ ว่าอยากจะสร้างเป็น เป็นป่าชุมชนเนาะพี่น้องนะครับ เป็นป่าของ ของวัดนะครับ แต่ว่า หากเอา เอาเป็นเพื่อสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งมีไม้ประดู่มีไม้พยุงไม้แดงนะครับ ผสม นะครับ มีป่าเก่ากับป่าใหม่ผสมกันนะครับ โอ้ป่านี่ใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ พื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ประมาณยี่ ยี่สิบกว่าไร่ครับพี่น้องครับ ผมก็จำตัวเลขเต็มๆบ่ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าประมาณนี้นะครับ กว้างขวางมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินเบิ่งนะไม้ที่สำคัญสำคัญเนาะครับเนาะ นี่ไม้สักก็มีนะครับ ไม้สักก็มีนะครับ อันนี้จะเป็น ไม้มะค่าเนาะครับเนาะ มะค่าโมงหรือชิงชันเนาะนี่ คิดว่าน่าจะเป็นมะค่าโมงนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงหนึ่งพระอาจารย์เพิ่นเพาะเพาะเองนะครับไม้มะค่าโมงเพิ่นก็เพาะนะฮะ พระอาจารย์เพิ่นเริ่มปลูกมานานนะพี่น้องครับ ป่าแรกที่เพิ่นปลูกครับอยู่อยู่ในเขตวัดแต่ก่อนนี่จะเป็นป่ายางนานะครับ อาจารย์เพิ่นปลูกไว้นะอายุน่าจะประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับเนาะ ป่าตรงนั้นครับเป็นป่าที่สมบูรณ์แล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เพิ่น ปลูกมาอีก น่าจะเป็นปลูกถัดมาจากป่ายางนานั่นแหละครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับมีไม้มีไม้งามพร้อมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องดูนะเป็นไม้ที่ อยากจะให้พี่น้องได้ รับชมแล้วก็ ลองอนุรักษ์เอาไว้นะครับเป็นไม้ลำดวนครับพี่น้องครับ เป็นไม้ลำดวนนี่ครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของเขาครับเอกลักษณ์ของเขาไม้ลำดวนครับก็จะมีกิ่ง กิ่งแขนงแบบนี้ครับกิ่งที่เกิดขึ้นใหม่สิเนาะ มันจะตรงดีครับพี่น้องครับ มันจะตรงดีมากนะครับ นี่เล็กๆเรียวตรงนะครับ แต่ก่อนนี่ครับพี่น้องครับย่ำช่วงหน้าแล้งนี่แหละ ก็จะปาไปหาตัดนะครับ ชาวบ้านนิยมตัดนะครับตัดไปเฮ็ดไม้บงคล้องครับพี่น้องครับ <laughs> เอาไปคล้องกับปอม หรือไม่ก็ ตัดเพื่อเอาไปทำเป็น เป็นไม้ที่เป็นก้านเป็นก้านสำหรับ สำหรับไผ่หญ้านะพี่น้องนะ เพราะว่าไม้ลำดวนนี่ครับกิ่งของเขาตรงนี้นะครับนี่กิ่งกระโดงเล็กๆมันจะเป็นไม้ที่ตรงนะครับตรงมากนะครับตรงลำ ตรงแล้วก็ นะครับเรียวพอดีนะพอดีงามนะพี่น้องนะ พอดีงาม อันนี้ซึ่งว่าเป็นเป็นประโยชน์ของต้นไม้นะครับ ไม้ลำดวนนะครับ อาจารย์เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้นะครับ โอ้งามครับพี่น้องครับ สวยงามนะครับ เป็นป่าที่ อุดมสมบูรณ์ครับเป็น เป็นแบ่งเป็นโซนครับเป็นโซนหลายแปลงนะครับ มีหลายแปลงมากๆนะ พี่น้องครับ แปลงไม้ทั้งใต้พุ่นครับ ผมก็มีโอกาสได้ร่วมมาปลูกนะครับ อยู่ แปลงไม้ล่าสุดตรงนั้นนะครับ เมื่อปีกายนะครับเนาะ เป็นเอาพวก อันยางหน้าแล้วก็ไม้สักอะไรต่างๆครับมาผสม มาซอยเพิ่นนะครับ โอ้งามครับพี่น้องครับเป็นเป็นเป็นป่าผสมนะครับ มีไม้พยุงนะ นะพี่น้องสังเกตว่านะครับไม้นะครับ ไม้จะเป็นต้นเรียวๆนะครับ แล้วก็ยืด มันก็ยืดขึ้นสูงๆเนาะพี่น้องเพราะว่ามันยืดขึ้นหาแสงเพราะว่าปลูกเพิ่นก็บ่ได้ปลูกห่างเนาะพี่น้องปลูกที่ที่ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้ซาดนะฮะ โอ้ผมมักอีหลีนะครับงามครับ โอ้ต้นพอดีงามครับลำต้นกลมงามนะครับ บ่ซาดกับสะแบงเลยนะครับ เบิ่งลักษณะคือคือไม้สะแบงนะครับ โอ้ตรงดีครับพี่น้องครับ ตรงสวยนะครับ สวยมากนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งป่าเต็มๆนะครับเนาะ ดูป่านะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบป่านะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ คนมักป่านะครับ เห็นต้นไม้ไม่ได้นะครับ หลงไหลครับพี่น้องครับ ชื่นชอบหลงไหลนะครับ พระอาจารย์เพิ่นกับปลูก นะโดยนะมอบเป็นนะโครงการเฉลิมพระเกียรติพร้อมนะครับ เป็นป่าเฉลิมพระเกียรติเนาะ นะครับร่วมกับชาวบ้าน นาแต้นะครับปลูกเพื่อเทิดพระเกียรตินะ องค์พระราชินีนะครับเนาะ พระพันปีหลวงนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ นี่เลยครับพี่น้องครับต้นไม้ต้นไรเนี่ย คือถ้าเฮาปลูกถ้าเฮาอนุรักษ์ครับมันก็หลงเหลือเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ครับ การที่เราปลูกแล้วก็ จะอนุรักษ์เข้าไว้นะครับมันใช้เวลาได้พี่น้องนะครับ ไม้หนึ่งต้นครับ ใช้เวลาหลายปีครับกว่าเขาจะเติบโต แล้วก็ เกิดอะไรนะใหญ่ ใหญ่จนเป็นตะเบิงนะพี่น้องครับ ต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ แต่ว่านะครับ เวลาตัดครับพี่น้องครับใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ สังเกตบ่ครับทำลายเนี่ยมันง่ายครับทำลายต้นไม้นั่นเนาะเนาะพี่น้อง แป๊บเดียวครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับตัดทำลายแป๊บเดียว แต่ว่าปลูกนี่ครับยากยากแห้ง นะครับ ครับมื้อนี้ครับจังได้เฮ็ดคลิปออกมานะครับ เป็นหยังคือเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่ออยากเป็นแรงกระตุ้นนะครับ ให้สำหรับคนที่มาเห็นป่าแล้วชื่นชอบ แล้วก็อยากจะนะ อยากจะปลูกอยากจะสร้างป่านะครับ กับสวนป่าดีไซน์ครับขอเป็นหนึ่งแรงสนับสนุนนะครับ หนึ่งแรงสนับสนุนให้กับพี่น้องที่ชื่นชอบ นะครับเนาะ นะครับได้ หันมาสร้างป่าปลูกป่าไปนำกันนะมาเป็นมาร่วมเป็นนะเครือข่ายคนรักต้นไม้ แล้วก็คนปลูกต้นไม้ไปนำกันเนาะพี่น้องนะ ที่เราปลูกที่เราทำครับไม่เราไม่ได้หวังเพื่อจะ รับรางวัลใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง ที่ปลูกที่เฮ็ดครับเพื่อนะ เพื่อโลกนะครับเนาะเพื่อโลกเพื่อเรานะ ส่วนผล อย่างต่างๆที่มันจะ ได้รับมานั่นก็ถือว่า ถือว่าเป็น รางวัล นะครับเนาะถือว่า เป็นความเป็นเป็นยอดนะเป็น เพื่อนอย่างนี้เป็นรางวัลพิเศษแล้วกันแต่ว่าสิ่งที่เราได้ทำก็คือเราทำด้วยความรักนะพี่น้อง การที่เราได้ปลูกการที่เราได้ รักษาต้นไม้ได้ปลูกต้นไม้ได้สร้างป่านั่นแหละ ก็คือสิ่งที่เราต้องการนะครับเนาะ นะครับท้ายนี้ครับขอ นะอำนวยอวยพรให้พี่น้องทุกคนนะครับ ที่นะเข้ามารับชมเนาะมีความสุขมากๆครับ นะ รับชมและมีความสุขกับป่านะที่มอบให้วันนี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ